ศัพท์อสังหาน่ารู้วันนี้ขอเสนอคำว่า Fully Furnished Fully Furnished คือ การซื้อที่อยู่อาศัยแล้วโครงการให้เฟอร์นิเจอร์มาครบชุด ในการโฆษณาขายที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะคอนโด ถ้ามีคำเคลมจากโครงการว่า แต่งครบจบพร้อมเข้าอยู่ ให้เรารู้ได้เลยว่าห้องของโครงการเป็นแบบ Fully Furnished แน่นอน มาแบบพร้อมนอนพร้อมอยู่ ถ้าเราอยากได้แบบเฟอร์ครบใจก็ต้องแข็งแน่วแน่เพราะฉันมีความฝันที่แม่เคยฝันที่ไม่กล้าฝันที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝันแต่เขาให้มาโดยที่ฉันก็แอบฝัน อ้าวแม่สิตางก็มา โดยเฟอร์นิเจอร์เซ็ตที่ให้มานั้นก็มีแบบ built-in หรือแบบลอยตัวย้ายได้ อันนี้ก็แล้วแต่โครงการบางโครงการก็ออกแบบมาให้เข้ากับคอนเซปต์ของโครงการ บางโครงการก็เป็นแบรนด์ธรรมดา ก็เป็นหน้าที่ของเราต้องตัดสินใจว่าชอบไหมชอบไหมเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มานี้ถามใจดูสิ ชอบไหมชอบไหมอะอะแต่ก็อย่าลืมดูด้วยนะว่าเฟอร์แบบครบเซตที่ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง เพราะคำว่าครบของคนเรามันไม่เท่ากันเด้อ ส่วนใหญ่ก็จะไม่รวมพวกที่นอนผ้าม่านเครื่องใช้ไฟฟ้า อาทิไมโครเวฟเครื่องซักผ้าตู้เย็นเป็นต้น เอาเป็นว่าห้องแบบ Fully Furnished เหมาะกับคนที่ไม่อยากยุ่งยากเรื่องการเลือกเฟอร์ โครงการเสร็จอยาก move เลย หรือคนที่ซื้อเพื่อปล่อยเช่าก็ให้เช่าได้เลย ทีนี้เงินค่าตกแต่งห้องเราก็จะไม่บานปลาย มีเงินเหลือไปเปย์อย่างอื่นอีกเพียบ สวัสดีค่ะ